อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอดีเออีกแล้วนะจ๊ะ ไอ้ จัดไปผม มาพับกบพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับคิวเลนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ไอ้เฮียพูดแล้วหิวเลยครับผมโอเคน้องๆ จัดไปต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะผมอันนี้เราก็เริ่มที่ buff แดงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป gank เลน carry นะ เออเพราะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาเล่น offlane เป็นมูลาดนะทุกคน คือมันค่อนข้างจะ gank ยากนะครับตัวมันวิบวับอะเออมันจับยากนะ เราเนี่ยค่อนข้างจะไม่ชอบตัววิบวับเลยนะครับผม อย่างเช่นแบบ มูลานะครับอย่าง carry ก็อาจจะเป็นพวกไวโออะไรเงี้ยนะครับแบบกิ้งหลบเราได้อะไรเงี้ยนะจังหวะเราเกาแล้วมันหนีอะไรเงี้ยเออเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โอเคจัดไป แต่ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเล่นสบายอยู่นะ เพราะว่าป่าก็ เป็นป่าที่แบบเอ้ย มาเลย ก็เป็นป่าที่แบบว่า ต้องย่ำให้โดนเหมือนกันนะครับเขาก็มีข้อจำกัดในการเล่นให้เก่งเหมือนกันนะเออ แทงแม่งเลยเฮียเอาดิโอ้โห มันทิ้งเงาไว้ไกลเห็นปะ น่ารำคาญมากนะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นหาฟาร์มให้สี่ก่อนดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยตัวเล็ก พี่ขอแล้วกันน้องโอเค เดี๋ยวออกเท้าวอลบูทก่อนนะครับ เฮ้ยเล่นได้นะเอาให้สี่พอดี มีหน้าในพุ่ม กูเห็นไงเฮีย ตายซะไม่รอดนะคิกซี่นี่ไงสัตว์ตายซะดิ โอ้โหโคตรสวยนะ แหมคิดว่าเดินเข้าพุ่มแล้วผมไม่เห็นมั้ง ไอ้น้องพี่มันเห็นอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นจ่าจ่านะ <laughs> เดินเข้าพุ่มโอ้โหแล้วจังหวะเราสี่พอดีแบบ timing เป๊ะจัดนะครับ เออโอเคครับตอนนี้เราต้นเกมเราก็จัดมาสองตัวนะถือว่ามาดีมาดีเออ เฮ้ย ยังไงดี เห็นได้ไง เอ้า กูเห็นมึงเดินเข้ามาในในพุ่มบอกกูเห็นนะดิ คลิปเรายืนตีอยู่กลางน้ำมันจะมองไม่เห็นได้ไงถูกไหมเออ ถ้าเกิดเออไม่มีคลิปเข้าไม่มีคลิปตีกันอยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าเอ้ย เชี่ยละ โอ้โหเกือบตายนะ ที่เกือบตายนี่เป็นเพราะวอลบูทเลยนะบอกให้ ถ้าเป็นรองเท้าแบบต้านซีซีก็อาจจะง่ายกว่านี้นะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เรามันตึงอยู่แล้วน้อง เฮ้ยก็เมื่อกี้มีหน้างงนะกูเห็นได้ไง คือคลิปเรามันตีกันอยู่กลางน้ำเว้ยมึงเดินเข้ามางั้นผมก็ต้องเห็นอยู่แล้วปะ โอ้โหคีล่ามาเวทอ่าตัวเล็กแล้วนะแลกกันไปนะครับผม ลากเขาพุ่งก่อนนะเดี๋ยวจังหวะมันแบบเผื่อนเปือนตีแล้วมันก็พุ่งมาเอาเรานะเสียดายของนะครับผมมือตีตั้งนานอย่าไปเสีย object ง่ายๆน้องๆจัดไปครับ ก็ตอนนี้นี่อย่างที่ผมบอกนะค่อนข้างจะเล่นง่ายอยู่ เฮ้ย แทงมาเลยอุ้ยอุ้ยตายแล้วเหรอ เฮ้ย ที่นี่มันมาเร็วนะครับ มาดักมันคืนนะเอาดิ ผมก็ดักรอแม่งตรงเนี้ย คือเวลาเราจะเล่นจะเข้าไฟอะผมแนะนำนะถ้าเราไม่มี ulti ให้รอ ulti ก่อนนะครับผม อยากเล่นให้ชัวร์ต้องมี ulti นะต้องมี skill ครบนะครับสำหรับ Quillen นะ เออแล้วก็เวลาเราเข้าล้วงก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมพูดไปนะตัวบางตัวเลือดน้อยเนี่ยเราเก็บก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้อ่ะ มันมีตัวเดินมาจริงเฮ้ยเอ๊ตันอย่างนี้ตันแล้วก็ไม่รอดนะครับน้อง ไปไหนเดี๋ยวพี่ส่งเองไม่ต้องเดินกลับพี่ส่งเองนะครับผม พี่ส่งให้เองครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวนะเพื่อน มีหน้ามันปั่นสะบัดนะนะเพื่อนถอยเลยถอยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ก่อนนะ เราวิ่งไม่มากูเคลียร์หมดเอาบอกแค่นี้แหละ ยังไง เอ้ยปิดมันได้นะจริงๆอ่ะแต่ว่าเทนเขาแบบเล่นห้าวไปหน่อยไง มันก็เลยมีตัวในนี้หรือเปล่าไม่มีนะ โอเค เนี่ยผมอยากได้เทลมากนะแต่ตอนนี้เราล้วงค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับแบบมูลาดนะ มูลาดมันเหมือนจะยากเว้ยแต่ถ้าเรามีของอ่ะชุดเดียวยังไงก็ตายนะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างบางนะ เทลมาเลยโอ้โหเนี่ย นี่ครับอารมณ์เดียวกับไวโอเลตนะ สมมติเราไปเจอ carry ที่แม่งพุ่งหนีได้เงี้ยคือจบเลยนะครับสำหรับ Quillen นะค่อนข้างจะเล่นยากนะเวลาจะเข้าก็ต้องดูจังหวะดีๆนะครับผม โอเค จัดไป ยาวๆครับผม ชิ้นแรกก็ ออกคีดีปะ คิดอยู่นะว่าจะเอาจอเกาะหรือคีดีนะครับแต่ว่าผมว่าคีก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาค่อนข้างบางนะครับ เคลียร์ wave ก่อนนะ เคลียร์ wave ก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบเล่นนะ การป้อมไปก่อนนะครับโอเค เฮ้ย เฮ้ย ลาวิล นั่นนะอุ้ยที่โดนอยู่ดี ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปวน timing เราดีกว่านะครับ แต่ ulti ผมก็ใกล้จะมาแล้วล่ะ ถ้าเทนเข้าผมก็เอานะ เอ้ยเทนไถสวยไถไม่โดนเลยเพื่อน โอเคเพื่อนถอยเลยอ่าโอเคปล่อยนะอย่างนี้ปล่อยนะฝั่งนู้นมาสี่ตัวนะ ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยเสียดายเอ้าที่สมัยไม่ถึง ไม่ได้คลิปตัวเล็กด้วยเหี้ยเสียดายเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเดีย แล้วก็วน timing เราไปก่อนนะเอ้าป้อมล่างเราแตกไปแล้วนะครับผม วันเดอร์เราโดนเก็บไปแล้วหนึ่งตัวนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะทุกคนเวลาเราไม่มี fight อ่ะเราไม่ไม่ต้องไปดักฆ่านะครับสำหรับตัว Quillen นะ คือตัวมันอ่ะถ้ายิ่งรวยยิ่งแบกนะครับผมบอกให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะไปดักอ่ะถ้ามันไม่ชัวร์จริงเราอย่าไปดักนะ นอกจากแบบเราจะวน timing เสร็จหมดแล้วแล้วเราก็ดักพุ่มสักพุ่มนึงอะไรเงี้ยโอเคได้อยู่นะครับดัน wave สูงๆดักพุ่มรอคนมาเคลียร์ wave อะไรเงี้ยอันนี้ได้นะแต่ว่า ถ้าเรายังเคลียร์ wave อะไรไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปดักนะจังหวะนี้จังหวะนี้พี่ชอบ ไปไหนละน้องโอเคสวย เก็บมาสองนะครับ โคตรเวอร์ โหจังหวะมาเก็บซากพอดีนะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวถ้าเราทำ wave สูงๆเราก็ดักได้นะครับแต่ แต่เรื่องหลัก คืออย่างที่ผมบอกนะเรื่องของการฟาร์มเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าอยากเล่นให้ไหลจริงๆอ่ะ คือ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ้ยเออไหลได้ก็พูดได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ที่ item นะครับ ถ้า item เราเยอะอ่ะยังไงก็ไหลได้สบายอยู่แล้วนะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไหล chill เลยนะ เออเดี๋ยวเราเคลียร์รถถังนี้ smite ไปเลยนะครับ เอ้า ป้อมยิงโดนกูได้ไงกูไม่ได้เข้าเขตป้อมเลยนะเมื่อกี้ เออ งงนะโอเคครับ นี่เฮ้ยเทลน่าจะยิงอ่าไม่รอดนะครับ เทล กูเห็นแล้วเอ้ย เอามาดิมาเดี๋ยวเฮียแทงสวน เป็นไงแทงสวนน้องๆ ถอยก่อนเลยนะหิวฝั่งหนูมาเยอะเอ้ย โอ้โหน่าฆ่ามากนะอันติไม่มีนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา วน timing เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะ คือถ้า timing เราเกิดเราก็มาวนมาเคลียร์ก่อนนะครับแล้วแล้วค่อยไปเล่นนะ โอ้โหรถไอ้เชี่ยมึงจะแรงไปไหนน้อง ตังเราค่อนข้างรวยนะครับผมเพราะว่าเราเน้นฟาร์มอย่างที่ผมบอกนะเออฟาร์มรวยจัดๆนะครับ มันก็เลยตึงแน่นอนนะได้หลายชัวร์อย่างนี้ ปุ๊บ แทงไปเลยโอ้อย่างนี้ถอยนะครับอย่างนี้ถอยนะเกาไม่โดนอย่างนี้ถอยเลยน้อง โอ้ย เอาเด อุ้ยน่าฆ่ามากเลยนะโห ulti ไม่มีถ้า ulti มีผมแบบเข้าหลังป้อมมานะ โอ้โหไม่น่ากด skill สอง เสียดายว่ะจะตายไหมเนี่ย มาเลย อุ้ย เนี่ยโหผมไม่น่ากด skill สองหลบมูหลานะทีแรก โลกไง รีบจัดนะครับมันไม่ได้พุ่งใส่เราหรอกแต่เราหลบไปก่อนเออ ก็เลยไม่ได้ข้ามเลยนะโอเคครับได้ Broken Spear เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวแอคีล่านะเอาคีล่านะครับ คีล่ามันอยู่ลึกนะ แทงสวนโอ้ยผมไม่ออกมาเฮีย มันจะวนมาไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นนะเฮ้ย warp หน่อย นั่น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  นี่อ่าเฮียจุดจบคนหิว จุดจบคนหิวดิอย่างงี้น้องจุดจบคนหิวนะครับโอเคได้มังกรต่อนะ timing เป๊ะจัดนะครับ มาได้น้องเออ จะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่กูไม่เอาแล้วกันเฮ้ยเทลได้สวย แทงไปเลยเฮียตายซะนี่ เก็บไปอีกตัวนะครับผม สกอร์มาเก้าตัวแล้วนะ อย่างเวอร์ครับ ใจเย็นใจเย็นเทน โอเคครับ ตอนนี้เราน่าจะตีมังกรได้แล้วนะ เพื่อนมาช่วยกันตีหน่อยครับ อะไรโลมโฟกัสป่ามัน อ๋อ เวอร์นะล้วงจนหลอนไอ้เหี้ย <laughs> ล้วงจนหลอนนะครับผมคีร่า ให้โฟกัสด้วยนะ หรือว่าเมื่อกี้ผม warp ใส่เขาแล้วหัวร้อนนะ โทษทีครับคีร่า เอ้ยมันเป็นจิตวิทยาน้องๆ มันก็ได้ผลจริงอะทำให้คีร่าหัวร้อนนะ คีร่าโดดใส่ผมเลยนะ แต่จังหวะแบบผมหลบได้มันก็จบไง เออ เฮ้ย ไม่รอดนะครับตรงกลาง กูบอกคำเดียวว่าคิกซี่ มาเลย เหมือนจะรู้นะ เหมือนเขาจะรู้นะครับ แต่ผมว่าผมน่าเอาได้ มาเลย อุ้ย เอ้ยเฮียละ แทงมาดิสัตว์ มาดิ ถอยเพื่อน ได้เปล่า โอเค ยืนยืนรอเชิงนะ เมื่อกี้เห็นเทลแวบๆนะครับ เทลมันเข้าอยู่ในพุ่มนะ ผมจะไม่เล่นนะครับ ถ้าเราไม่เห็นตัวที่แบบว่าเป็นตัว damage นะ ถ้าเราไปล้วงแทงนะยังไงเราโดนยิงฟรีอยู่แล้วนะ อ่า จังหวะนี้ อ้าว skill ไปแล้วเหรอ อุ้ย หาย ล้วงจนหลอน ไปไหนล่ะ เอ้า ไปไหนล่ะน้อง ไปไหนล่ะน้อง เก็บมาสองนะครับ แทงถึงพี่ไม่สนใจแล้วพี่ปาดหมดนะ เออ แทงมาเดี๋ยวนี้โอ้ยชุดเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาป้อมกลางไปก่อนนะครับ ปิดได้นะ อุ้ย ที่ถ่ายไม่โดนนะครับ เทนจะถ่ายตังมูลาดนะครับ แต่มูลาดจังหวะหลบได้ แทงคิกซี่ไปแล้วกัน คิกซี่ตายไปซะหนึ่ง โอ้โห ไม่ตามนะ ชิบหายแล้ว โอเคครับ ลาวิวไปการล่างนะ แล้วมึงจะไม่โดนคีล่าฆ่าใช่ไหมเพื่อน <laughs> กลัวมึงจะโดนคีล่าฆ่านี่แหละ นะครับ โอเค ถือว่าแจ่มนะครับผม เออ เราตัดตัวแบบ damage เคลียร์ป้อมเขาไปได้นะ สำหรับคิกซี่นะครับผม เพราะว่าเคลียร์ creep เราค่อนข้างยากนะ เฮ้ย แบะ แบะ อุ้ยเชี่ยโคตรแรงนะครับ เปิดตาไปแล้วนะ แต่เราเล่นยากนะครับ เฮ้ย จังหวะนี้ได้นะ รอ ulti แป๊บนึงนะครับทุกคน อ่า โอเคครับ ulti มาแล้วนะ เอา มาเดี๋ยวตัวเดียวก็ได้ มาเลย แทงสวน โอ้โห แม่งกลับนะ โอเค ถอยเลยนะครับ เฮ้ย ลาวิวกูโดนแล้วชี้หายแล้วเพื่อน โอเคครับ ลาวิวเราโดนนะ โอเค ขอฟ้าแล้วกัน แล้วก็ไปเคลียร์เลนล่างต่อนะ ให้เพื่อนตามกันไปนะครับผม เอามาตีป้อมก่อนนะ ป้อมนี้ป้อมโซโลนะครับผม มาเดมูลาดไอ้น้อง อย่าห้าวกับพี่นะครับ คิกซี่โดนกู โอ้โหเฮียนี่รู้มาก รู้มากนะน้อง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ตายก็พอน้องๆ เออ โคตร safe จัดนะ สำหรับผมนะ อย่างที่บอกครับ ต้นเกมที่ผมพูดไปนะว่า ตอนนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงอ่ะ สมมติเราเจอตัวที่แบบค่อนข้างมี ซี ซี ใช่ไหมเราก็ต้องล้วงตัวที่มันเป็นตัว ซี ซี ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เวลาเราไหลเนี่ยไอ้พวกตัวมี stun พวกมีอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยบวกเอ้ยเดี๋ยวค่อยพูด ไปไหนละน้อง ไปไหนละน้อง ไปไหนละไอ้เหี้ยตายซะโอ้โห โคตรแรงครับบวก buff มังกรเข้าไป ก็อย่างที่บอกไปในต้นอ่าในหลาย ๆ คลิปนะครับว่า ถ้าเราเจอพวกตัว ซี ซี หนาๆเนี่ย ถ้าเราสามารถล้วงมันได้เนี่ย เราล้วงก่อนเลยนะ เพราะว่ามันจะขัดจังหวะเวลาเราจะไหลนะครับ และเราออกเท้าวอลบูทด้วยนะ มันจะทำให้เราอะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอพวกตัว ซี ซี หนาๆเนี่ย ผมแนะนำให้ล้วงก่อนนะ แต่ว่าตอนเราจะล้วงเขาเราก็ต้องสังเกต skill เขาด้วยนะครับ ว่าเขาใช้ skill หรือยังนะครับ ให้เรารอจังหวะเอานะ ไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บโดดใส่อย่างนี้ ไม่ไหวนะ ถ้าของไม่นำจริงไม่ได้นะเฮ้อ โอเค ก็ตอนนี้ก็เล่นง่ายอย่างที่พูดไปเลยนะครับผม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างจะบางมากนะ เฮ้ยซากบานนะครับ คิกซี่ยกแล้วเนี่ย เห็นปะ แค่แค่รอเขายกแล้วนะ คีร่า skill แล้วก็ตาย มาเด โอ้โหจบเกมนะผม เออ ก็ประมาณนี้นะผมเห็นไหม อย่างเมื่อกี้คิกซี่มันยกปุ๊บใช่ไหมมันยกปุ๊บเราก็โดดใส่เลยนะครับ ถ้ามันไม่ยังไม่ยก เราก็ต้องรอให้เขายกก่อน หรือว่าเราจะหายตัววิ่งวนรอบตัวเขาก็ได้นะ ให้เขาแบบโลกอ่ะ ให้เขากด skill ยกมั่วๆไปอะไรเงี้ยนะ เออ เพราะว่าเวลาเราอยากไหลจริงๆอ่ะ เราต้องเก็บตัวที่มันสามารถขัดจังหวะเราได้นะ ถ้าเราแบบไปฆ่าตัวที่แบบว่าเป็นตัว damage อย่างเดียว แต่ถ้าเราล้วงมันจังหวะล้วงปุ๊บแม่งเสือก flicker หนีเงี้ย ไอตัวที่มี ซี ซี stun เราแม่ง stun เราเงี้ยปุ๊บตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้โฟกัสจัดลำดับความสำคัญของตัวละครที่เราจะล้วงดีๆนะเออ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่จังหวะนะครับ ไม่ใช่ว่าเออผมบอกให้ล้วงตัวมี ซี ซี ก่อนก็ล้วงแต่ตัวมี ซี ซี ก่อนอย่างเดียวนะเออบางจังหวะไอตัว carry ใกล้ตายแท้งใกล้ตายแล้วก็เอาตัวที่มันใกล้ตายก่อนนะครับมันจะได้ไหลง่ายนะเออเพราะว่า Quillen อ่ะถ้ามันแบบได้ไหลยังไงมันก็เก็บหมดตี้อยู่แล้วนะครับเออเป็นตัวเก็บ mega kill ชั้นดีนะแต่กูน่าจะยังไม่เคยได้เลยเอเวน <laughs> โอเคผมก็ตอนนี้จัดไป สิบเจ็ด kill นะโคตรแบกนะครับผมเออก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเราจะตึงแค่ไหนก็มารอชมนะจ๊ะ